สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องศาสนาสากลค่ะ ศาสนาสากลคือ ศาสนาที่มีผู้นับถือเป็นจำนวนมาก และกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของโลก ศาสนาสากลจะมีอยู่สามศาสนา คือ ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม และศาสนาคริสต์ค่ะ แต่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีความสำคัญ ถึงแม้จะมีผู้นับถือเฉพาะในอินเดียเป็นส่วนใหญ่ แต่เป็นศาสนาที่มีผู้นับถือมากเป็นอันดับสามของโลก จึงจัดรวมให้อยู่ในศาสนาสากลด้วยค่ะ ประเภทของศาสนา หนึ่ง เอกเทวนิยม เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าพระองค์เดียว สอง พหุเทวนิยม เป็นศาสนาที่นับถือพระเจ้าหรือเทพหลายองค์ สาม เทวนิยม เป็นศาสนาประเภทนับถือพระเจ้า สี่ อเทวนิยม เป็นศาสนาที่ไม่เชื่อว่ามีพระเป็นเจ้าค่ะ ศาสนาพุทธมีความหมายของชื่อคือ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินเดีย ศาสดาคือพระพุทธเจ้าค่ะ ความเชื่อเป็นแบบอเทวนิยม คัมภีร์คือพระไตรปิฎก จุดมุ่งหมายสูงสุดคือนิพพาน ศาสนาอิสลามมีความหมายของชื่อคือ สันติ การนอบน้อม ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย ศาสดาคือ นบีมูฮัมหมัด พระเจ้าคือพระอัลเลาะห์ ความเชื่อเป็นแบบเอกเทวนิยม คัมภีร์คืออัลกุรอาน จุดมุ่งหมายสูงสุดคือ การเข้าถึงพระอัลเลาะห์ ศาสนาคริสต์มีความหมายของชื่อคือ ผู้ได้รับการเจิม ถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอิสราเอล ศาสดาคือพระเยซู มีพระเจ้าคือพระยะโฮวา ความเชื่อเป็นแบบเอกเทวนิยม มีคัมภีร์คือไบเบิล จุดมุ่งหมายสูงสุดคือ การเข้าสู่อาณาจักรของพระเจ้า ศาสนาพราหมณ์ฮินดู มีความหมายของชื่อคือ กฎที่เป็นนิรันดร์ ถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอินเดีย ไม่มีศาสดา มีพระเจ้าคือพระตรีมูรติ ความเชื่อเป็นแบบพหุเทวนิยม มีคัมภีร์พระเวท จุดมุ่งหมายสูงสุดคือโมกษะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ